<coughs> สวัสดีครับผมวันนี้เรามาคุย เรื่องยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยแล้วก็คุยเรื่อง ของเทรนต์ด้วยนะ เรื่องตัวหาตัวแทนเทรนต์ที่คิดว่าเหมาะสม ของเทรนต์ด้วย เราเริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกันจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนนี้มันมีเตะอยู่หนึ่งคู่นะครับก็จะเป็นอินเตอร์เปิดบ้าน ต้อนรับบาร์เซโลนานะครับแล้วก็ คู่นี้มาเตะนัดสองแล้วเนาะนัดแรกอ่ะ เสมอที่บ้านบาซ่าเสมอ สามสาม โอ้โห บอกเลย สนุกมาก ก็ ผัดกันยิงผัดกันตามเนาะก็โอเค เกม ผมว่าวันนี้อ่ะดูเขาเรียกว่าไง คิดไปเองแล้วกัน ว่า อินเตอร์เหมือนแบบว่า ไอ้โค้ชชื่ออะไรนะ ที่มันได้เอ่ออินซากี้นะ ไม่แน่ใจใช่ป่ะแต่ว่าอินซากี้นั่นแหละ ผมว่าโค้ชคนเนี้ย เก่งครับแล้วก็เขี้ยวดี นักเตะก็อยู่ในไม่ใช่อยู่ในช่วงพีคก็มีบางตัวที่อายุเยอะนะอย่างมังกิตยาก็อายุเยอะเหมือนกัน แต่ด้วยที่แต่ว่ากองหน้าเขาดีครับอย่างเลอาก็ก็ไม่ใช่เลอาดิลอตาโร่ กับอีกคนหนึ่งครับตูรามเออสองคนนี้เล่นด้วยกันแล้วเข้าขาดีฮะ และยังมีอะไรกองกลางตัวนะ ยังมีกองกลางอีกกองกลางชื่อนะ อ่าบาเลล่าเออนิโคโลบาเลล่า อืมแล้วก็มีตัวทำเกมแบบฮานาคุฮันฮาซาโนรูอีกคนหนึ่ง ผมว่า น่าดูครับน่าดูมากนัดนี้ แต่ถ้าให้เดาว่าถ้าถ้าให้ให้คิดว่าทีมไหนชนะผมว่าน่าจะเป็น อินเตอร์หรือไม่แน่อาจจะถึงขั้นโดนจุดโทษเลยก็ได้นะครับเพราะว่า ดูได้แม่น่าน่าจะเสมอกันอีก ตั้งน่าจะไปถึงโดนจุดโทษเลย โอเคเรามาพูดเรื่องของเราดีกว่า เรื่องแบ็คขวา อ่าแบ็คขวาเทนนะ ถ้าดูจาก Transfer Market อ่ะ เอาตำแหน่ง full back นะ right back นะ defender right back นะ อันดับหนึ่งอ่ะคือเป็นเทนของเราเลย ราคาประเมินอยู่ที่เจ็ดสิบห้าล้านยูโรเนาะอันดับสองคือ อาฟรฮาคิมี่ของ ของ พี เอส จี หกสิบห้าล้านยูโร อันดับสามเป็น อะไร จูเลียคุณคุนเด้ของบาร์ซ่านะหกสิบล้าน เลือกอันดับสี่เป็นจูเลียนทิมเบอร์ของ ของ อาร์เซนอลห้าสิบล้านยูโรอันดับห้าเบนไวท์อาร์เซนอลห้าสิบล้านอันดับหก เปโดรบอโลของสเปอร์อยู่สี่สิบห้าล้านยูโรนะอันดับเจ็ดเป็นเดียโก้ดาโลนะครับแมนยูอยู่ที่สามสิบห้าล้านยูโร อันดับแปดของก็มักเซราอุยอยู่ที่สามสิบสองล้านยูโรของแมนยูเหมือนกันเหมือนกันอันดับเก้าเป็น ดิสเจมของเชลซีครับสามสิบล้านยูโรอันดับสิบคือใคร โจซิฟสตานิซิสของบาเยิร์นอยู่ที่ยี่สิบแปดล้าน อันดับสิบเอ็ดมัตติแคสยี่สิบเจ็ดล้านของแอตตันยี่สิบแปดล้านแอตตัน อันดับสิบสองดุมฟรีของอินเตอร์ยี่สิบแปดล้านอันดับสิบสาม เกียร์ทูเดอร์เครียทูด้ายี่สิบเจ็ดล้านของอาร์แบล็กซิป อันดับสิบสี่มูนยอสของแอตคริสตัลพาเลซยี่สิบห้า โมเรโนอันดับสิบห้าโมเรโนของแอตมาดริดยี่สิบห้า อันดับสิบหกคือใคร โทมิยาสุ อาร์เซนอลยี่สิบห้า สิบเจ็ดวันบิซาก้า ยี่สิบสอง สิบแปดใครนะ โดโด้ครับคนนี้ไม่คุ้นเท่าไหร่ ฟิออยี่สิบสองเหมือนกัน แล้วก็อันดับสิบ เก้าวันเดซัน โมนาโกยี่สิบ แล้วก็อันดับยี่สิบก็คือเด็กเก่าเรานิโควิลเลียมเนาะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดคือจูเลียนไลแอสัน ของดอร์ทมุนด์ ยี่สิบเอาอย่างนี้ เอายี่สิบห้าอันดับแล้วกันแล้วก็ ยี่สิบสองก็คือออสการ์มิงเกลซ่า ของเซลตาบิโก้ ยี่สิบโอลาไอนา ของ นอตติงแฮมนอตติงแฮมฟอเรสต์ยี่สิบ อะไรโซ โซชาโซชาบอยเนี่ยของบาเยิร์นสิบแปดแล้วก็คนที่อันดับแรกคือ เซอร์จิโอเดส เอ่อสิบแปดล้านของ พี เอส เอ่อ พี เอส วี นะเอาเอาอย่างนี้เอาคือเอาแค่ ยี่สิบห้าอันดับแรกตามราคาประเมินที่เราคิดว่า เราน่าจะ น่าจะเหมาะกับเราน่าจะซื้อกับเราได้เราน่าจะซื้อมาได้ ก็ ถ้าดูแล้ว ผมให้คนแรกเลยก็คือ อันดับสิบสามคือ เกิดอะไรเกียร์ทูด้าคนนี้ ผมว่าคนนี้ก็น่า ที่จะ เข้ามา ช่วยทีมได้แล้วก็อาร์เนอร์รู้มือ แต่ผมอ่ะผมไม่ค่อยอยากจะอันนี้ ผมไม่ค่อยอยากจะให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รู้แหละว่านักเตะตัวเคยเล่นกับเคยดูอะไรนะอยู่ในทีมของตัวเองแล้วเราเคยแบบ เห็นเขาเล่นมาก่อนแต่ผมอยากจะให้ อาร์เนอร์ทำคล้ายๆเจอร์เก้นคล็อปอย่างหนึ่งก็คือไม่ได้ซื้อนักเตะเก่าจากสโมสรเก่ามาเลยนะครับ ดูนักเตะของ ดูชุดของอะไรนะ ของเจอร์เก้นคล็อปแบบ ชุดที่ว่า เก่งๆเลยครับสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ย ไม่เคยอยู่ไม่เคยมาจากสโมสรเก่าของเจอร์เก้นคล็อปเลยนะครับ มันแปลว่ายังไงมันแปลว่า เจอร์เก้นคล็อปอะ มีความสามารถ มากในการดึงศักยภาพของนักเตะคนอื่น นักเตะนักเตะนักเตะอื่นที่ว่าไม่ใช่คนที่คุ้นเคยกันมาก่อนได้ไง ผมว่าเออข้อนี้มันน่าสนใจมากนะครับ ไล่มาเลยเลยตั้งแต่อะไรอ่ะ โกก็ได้ไอโซเบเกอร์มาจากโรม่าถูกไหม แบ็คขวาเจนเด็กเด็กไอเด็กเก่า กองกลางไอกองหลังสองตัวอา อย่าง โจยมาติบก็มาจากชาวเก้ถูกไหมครับ มาก่อนด้วยแล้วก็ใครอีกอะ ฟานไดก็มาจากเซาท์แฮมป์ตัน โรเบิร์ตสันก็มาจากฮาวซิตี้กองกลางสองกองกองกลางตัวรับก็ ฟาบินโญมาจากโมนาโกเฮนเดอร์สันอยู่ลิเวอร์พูลอยู่แล้ว ใครอีกไวนาดุมก็มาจากนิวคาสเซิล ซาร่า ซาร่ามาจากไหนซาร่ามาจาก โรม่า ฟีเนโน ฟีเมโนมาจากฮอฟเฟนไฮม์ แล้วก็ซาเนเอมาเน่มาจากเซาท์แฮมป์ตันนี่ครับสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ย ไม่เคยมาจากสโมสรที่ ที่เอเจอร์เก้นคล็อปคุมเลยไม่ว่าจะเป็นดอทเอาเอาไมเอาอาจจะไม่พูดถึงจะพูดถึงดอร์ทมุนด์นะ เจอร์เก้นคล็อปทำดอร์ทมุนด์ขึ้นมายิ่งใหญ่มากนะครับยังไม่พอย้ายมาเป็นสโมสรย้ายมาคุมลิเวอร์พูลก็ไม่เคยดึงสโมนักเตะจากสโมสรเก่ามาอีกเลยเพราะว่าผมมองผมมองเป็นสองแบบคือหนึ่ง คือให้เกียรติสโมสรเก่าสองคือ นักเตะ ผู้เล่นในตลาดมันมีเยอะ แล้วก็สามารถคิดว่าไงอ่ะพอ คิดว่าพออยู่สโมสรใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็มีเป้าหมายมันเขาเรียกว่ามีมีอะไรนะ มีตัวเลือกที่มากขึ้นแล้วก็บวกกับความสามารถในการจัดการหรือในการพัฒนานักเตะขึ้นมาผมว่านั่นน่ะ คือความสามารถของผู้จัดการทีมหรือโค้ชที่เก่งๆทั้งในโลกที่เขาเป็นกันเนี่ยนะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้ก็เลยคิดว่า นักเตะที่ว่า อาร์เนอร์น่าจะเอามาหรือว่าอยู่ใน choice ของ อยู่ใน choice ของ เอฟ เอฟ จี อ่ะ ผมว่าน่าจะเป็นนักเตะที่ว่าเออร์เนอร์ไม่เคย ไม่ไม่น่าจะเป็นเด็กเก่าของอาร์เนอร์ครับ น่าจะมีตัวที่ดีกว่านั้นนะครับเพราะว่า เทียบที่เขาเรียกว่า ข้อมูลอ่ะมันมีเยอะ ทั้งไม่ว่าจะเป็นคือเขาเขาด้วย ด้วยนักเตะด้วยสถิติของลิเวอร์พูลเนี่ย เขาคงมีข้อมูลเยอะกว่าเราแหละ และด้วยกับนักเตะของชุดของอาร์เนอร์ตอนอยู่เฟเยนูร์ดเนี่ยผมว่า ชุดข้อมูลของเราเนี่ยมันคงชี้ไป มันคงชี้หาตัวที่ดีกว่า ในนักเตะกลุ่มของอาร์เนอร์ครับที่ที่ที่คุมที่อยู่เฟเยเฟเยนูร์ดนะ ในความคิดผมว่าน่าจะเป็นประมาณนี้ แต่คนที่จาก ยี่สิบห้า อันดับแรกของโลกตามราคาประเมินนี้นะครับก็คือที่พูดถึงอันดับ สิบสามก็คือกู เกียทูด้า ก็ถ้าหากมันถ้าหากข้อมูลของเรามันชี้ไปอย่างนั้นว่าเกียทูด้าดีกว่าคนอื่นเนี่ยก็โอเคก็ ซื้อได้ อีกคนนี้คือมุนยอสของ แต่มุนยอสด้วยอายุ ยี่สิบแปด แล้วคนนี้ผมคงไม่น่าซื้อนะครับแล้วก็คนต่อไปก็ น่าจะเป็นแวนเดอร์สันของโมนาโกคนนี้อายุน้อยอยู่ที่ยี่สิบสาม คนนี้ก็น่าสน แล้วก็อีกแต่ว่าคนนี้ก็อยากได้เหมือนกันนะแต่ว่า นะเนโกวิลเลียมยี่สิบสี่พอดีเลย มาต่อ ตำแหน่งเลย แล้วก็อันดับที่ยี่สิบสองคือมิงเกลซ่าออสการ์มิงเกลซ่าอันนี้เหมือนได้เคยเคยได้ข่าวอยู่ว่าลิเวอร์พูลสนใจอยู่นะอันดับอายุยี่สิบห้ากำลังดีแล้วก็ เซอร์จิโอเดส อันนี้ยี่สิบสี่ นี่ครับ หนึ่ง อันดับนะสิบสามสิบสี่ สิบเก้ายี่สิบ แล้วก็ยี่สิบสองยี่สิบห้าก็โอเค เป็นนักเตะที่ว่า เหมาะ คิดว่าเราน่าจะ เอามาแทนได้นะ คือเหมือนกับว่าคิดว่าเราน่าจะซื้อมาแทนได้ ส่วนอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจผมสนใจคนนี้นะ อารอนวานบิสซาก้าไม่ใช่ว่าไม่ผมไม่ออกจากแมนยูมาแล้วเล่นดีครับความกดดันมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่คือกลัวว่า ไปอยู่แมนยูแล้วยัง ใครอะยังรับความกดดันไม่ได้แล้วมาอยู่ลิเวอร์พูลจะรับได้ไหม กลัวมันจะกลัวจะเสียคนอีก แต่เอาแบบ นะยี่สิบห้าอันดับแรกของโลกก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้ที่ว่า อะไรวะนะ ผมว่าไม่หนีไปจากนี้ครับหรือว่าเอาตัวตัวที่ว่าเราเราคาดไม่ถึงไหม เอาตัวที่เราคาดไม่ถึงเลยแล้วกัน ยังพอมีใครอีกอ่ะ อืม แบ็คขวาแบ็คขวา เอาคนนี้ไหม ของปอร์โต้เจ้ามาริโอ สิบล้านยูโรราคาประเมิน ผมว่าคนนี้ก็น่าสนนะครับ แล้วก็ จูเลียนอาราโคอันนี้ของ บอร์นมัธ เนี่ยลองไปดูแบบว่า ขอขอดูขอ ขอดู YouTube ขอดูเทป YouTube หน่อย เอา เกอร์ทูด้ากันผมอยากรู้เพราะผมไม่เคยเห็นเขาเล่นเลยอายุก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ส่วนสูงตั้งเมตรแปดสิบนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาดู ดูนะดู ไฮไลท์ของไลฟ์ซิปแล้วว่า เกอร์ทูด้าเล่นยังไง ไม่เคยเห็นการเล่นของเกอร์ทูด้าเนี่ยไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ดู ดูฤดูกาลนี้นะครับ ดูดูอันนี้กันดู stat ของส่วนตัวของเกอร์ทูด้านะครับ เขาบอกว่า อายุ ยี่สิบสาม ปี ถนัดเท้าขวาเล่น แบ็คแอร์ขวากับเซนเตอร์ได้ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ก็จะใกล้เคียงกับเบนไวท์อะไร ที่เรารู้จักก็คือเบนไวท์นะ ดู skill ของเกอร์ทูด้า เป็นกัปตันทีมด้วยนะ ตอนเล่นให้ไฟเยนูร์ดครับ ดูที่เล่นที่อาร์แบไลซิว่าเป็นยังไงนะ อืม เหมือนจะ ผมว่า ข้อนี้ผมไม่ให้ผ่านนะเกิดจุดา ผมว่ายังไม่โอเค เจ้ามาริโอของ ปอโต้นะ ก็ เป็นสโมสรปอร์โตอายุ ยี่สิบสาม ปีถนัดเท้าขวา ตำแหน่งก็คือแบ็คขวาเลย ส่วนสูงร้อยเจ็ดเก้า ก็พอๆกับอะไร มัสราอุย คอนอร์แบรดลีย์ อืม ก็ อืม เล่นเท้าซ้ายได้นะครับ เล่นเท้าซ้ายได้บ้าง แต่ว่ามันไม่ได้ถึงขนาด เล่นได้สองเท้าครับ ก็จะเท่าก็เล่นคล้ายๆกับ เอ่อแบรดลีย์ครับ ก็ถ้าเล่นก็เท่ากับว่ามีนักเตะใน สไตล์เดียวกันสองคน อยู่ที่ว่า วันนั้นฟอร์มใครดีหรือว่าใครไม่บาดเจ็บ อืม เล่นเกมลุกพอใช้ได้ เปิดบอลดีครับ ส่วนเกมรับ ก็ ถ้าดูจาก YouTube ก็โอเคครับ ตัดภาพมาสวยๆดี แต่สไตล์เหมือนน่าจะเหมือนกับคอนอร์แบรดลีย์มากกว่า มีความคล่องกว่าหน่อยนึง ผมว่าคนนี้น่าซื้อ ผมว่าไม่ไม่แพงมากด้วย อืม คนนี้น่าสนครับเจามาริโอ ส่วนอีกคนคือจูเลียนอาราโค อยู่บัตอยู่ บอลมัดแต่ก็ไม่เคยเห็นเล่นเลย ขอดูก่อน ไม่เคยเห็นสไตล์ไม่บอลเล่นดูบอลมัดก็หลายนัดนะแต่ว่าทำไมไม่คุ้นคนนี้เลย มาอะไรนะ มาร์คคิวเหรอไปเห็นไปไปเจออะไรดีเข้ามามันก็เลยซื้อมา อืม สไตล์ปีกอะครับผม สไตล์ปีกไปเป็นแบ็ค เรื่องเกมลุกอะไม่มีไม่น่ามีปัญหา สุดเส้นแล้วก็เปิดแต่ว่าไปสุดสุดเส้นแล้ว cut back มา สไตล์คล้ายๆใครเหรอเดี๋ยวก่อน อืม คล้ายๆอันเนี้ยให้ เอาเวสนะครับแค่สไตล์คล้ายกันเฉยๆ เป็นคน ทักษะ ดี ขอเล่นร่วมเล่นเป็นทีมได้ โอเคเลย เอาตัวรอดในที่แคบๆได้ดี มันลุ้นอีกสักทีหนึ่ง <laughs> นี่คือ อาราโคนะของ บอร์นมัธ ทีมชาติเม็กซิโกนะครับคนนี้ อีกคนนึง ไม่ใช่ลามุดฮอยลุนนะครับลามุดคริสเตนเซนของ แฟรงก์เฟิร์ต โอ้ดูหน่อย สักครู่นะครับ อืม ดูสไตล์นะ ส่วนสูงร้อยแปดสิบ ลีดมาก่อนเหรอ ก่อน อืม การ ค้านไป ผมว่าคนนี้ไม่น่าเหมาะ อ่ะ ที่น่าสนใจก็จะมีนี่ อาราโค จาบาริโอ นี่ อาราโค ใช่ไหมอาราโคกับจาบาริโอเนี่ยน่าสนใจ สี่ห้าคนเนี่ยที่ว่าน่าสน เป็นคู่แข่งของ ที่ แล้วถ้าหากเรามา เนี่ยนะ ขวาที่เราเห็นเนี่ย ผมยังไม่เห็นคนไหนที่ว่ามี สามารถเฉิดฉายขึ้นมาเหมือน คอนอร์แบดลี่นะก็คือคอนอร์แบดลี่ก็เป็นตัวแทนเลยครับ แล้วก็มีคนหนึ่งโคเซ่อังเกล ของ โคเซ่อังเกลคาโมนาของ เซบีย่า โอเค วันนี้เอาแค่นี้ มาเล่นแทน เทน ก็เดี๋ยวเรา อื่นๆที่ว่า